สวัสดีให้กิน กิน
ฮัลโหลมันมายังเอ่ย ฮัลโหล stream ขึ้นหรือยัง
ชอบกิน
เรียบร้อยเสียงเกม เรียบร้อย ลืมปิดเลย
ทะลวงเข้านะ ไอจีไปสองครั้ง ไอจีไปสองครั้งด้วยโซน
ก็เห็น
เอซุสเหมือนแบรนด์เรา
แ
ใจได้ส่งออกส่งของ
แต่ของไม่ได้จัง ซื้อมา6 ขวด ก็บัตรข้าม280 180บาทได้550
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ
แล้วเคยกดเอาหมดแล้วไม่เหลือเศษอยู่
เออ
40 กว่า40 กว่าบาท
มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับผม
เลย
วันนี้เรามาไวไปไวนะ
เอาขวด
วันนี้
ไม่รู้ไปทำไม
มาดูคนเปิดได้เกียโรกันดีกว่ายังไงก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรา real time ไลฟ์สด เราจะเปิด เกียโรกันคอที่เกรียนที่สุดในเกมและก็เป็นตัวที่ดีที่สุดในเกมด้วยเช่นกันเพราะว่า
ไปนั่ง
คอของเขาเนี่ยโคตรโกงเพิ่มเลือด4เท่า ผมสู้ในดวล real time เชื่อไหมว่าถ้าผมสุ่มเจอมันเนี่ยคือมึงชนะไปเลยนะคือ ผมสู้ไม่ได้เลยผมเปิดก่อนทุกตัวด้วยแต่ผมสู้ไม่ได้ผมเจอด้วงบางทีผมแบบสะกิดเขาอะแบบไปชนเขาเขาตายเอง ซึ่งผมก็แนะนำนะครับสำหรับใครที่มีตัวดำเหลือก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำแล้วกันก็โอเค180ใบวันนี้ เรามาดูซิมีกี่ใบเอ่ยอันนี้นี่ไม่ใช่ ID ของผมนะครับเป็น ID FC ครับก็ขอบคุณคุณบอลนะครับที่ส่ง ID มาให้ผมสุ่มนะครับก็เดี๋ยว สุ่มเลยละกันนะเขารอผมมาต้องวันหนึ่งละจริงๆผมต้องมา stream ทุ่มหนึ่งนะ แต่เนื่องด้วยคอมมันบึ้มนะครับคอมมีปัญหาก็เลยมา stream ดึกๆเที่ยงคืนนะสำหรับขาพเนจรรอบดึกทั้งหลายนะครับเดี๋ยวเราลุ้นไปพร้อมกันละกันนะครับท่านผู้ชมที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะโอเคทุกคน ไป มา180ใบแรกจริงๆผมตั้งชื่อคลิปอีกอันหนึ่งนะน่าจะเห็นกันแล้ว คลิกเพื่อดูคนเปิดได้เกียวโลเกียโลตัวที่โคตรโกงเปิดได้มึงชนะไปเลยโคตร god YouTube ไม่ให้ตั้งชื่ออย่างนี้ครับ โอเคยังไงก็ ตั้งชื่ออย่างนี้แล้วกันคลิกเพื่อดูคนเปิดได้เกียโลดีกว่านะเพราะเรามีการันตีแต่ผมเชื่อว่าผมต้องไม่ได้กดการันตีแน่นอนโอเคเรามาที่เริ่มกันที่10ใบแรกครับไป ผมได้ตอน10ใบเซิร์ฟใหม่อย่างนี้ก็มี buff อวยไก่สิใช่ไหม คือเวลาเล่นตัวใหม่ๆเล่นเซิร์ฟใหม่เนี่ย
ヒーローとやらを殲滅すれば地上はわしらのものだ。
เราจะมี buff อวยไก่ครับ ผมใช้มาตั้งแต่ศัพท์ของเกมเศรษฐีนะผมกับไอริวเนี่ยเป็นคนคิดขึ้นมาเองมันคือแบบ buff อวยไก่ คือแบบผู้เล่นใหม่เนี่ยคือแบบมันจะโชคดีมากคือมันโชคดีจริงๆคือมันทำอะไรก็แบบดวงมันจะดีไปหมดอ่ะ คือมันเป็นเหมือนเป็น buff อวยไก่อ่ะ <laughs> จัดไปที่20ใบแรกครับผม ทำไมต้องทำงานล่ะ
なぜ働かなければいけないのか。
มัน ยังไม่ใช่นะยังไม่ใช่
ของที่อยากมี
ไปจัดไป30ใบ
เดี๋ยวตอน
ผมเปิด100ใบได้
หนึ่งแล้ว
เฮ้ย
俺のような立派なヒーローを目指せ。
ก็ยังดีก็ยังดีนะครับไม่เหมือนเจ้าของช่อง เจ้าของช่องเปิดโกเคนสึไม่ได้ ไม่
俺のような立派なヒーローを目指せ。
สเน็ก
ไม่ได้ประเทศ
เห็นไหมใช่มันคือ buff อวยไก่ครับก็คือ เหมือนเราแบบ ผู้เล่นใหม่อ่ะคือผู้เล่นใหม่แม่งแบบ buff อวยไก่นี่แม่งดีจริงด้วย คือมันจะมี buff อวยไก่ประมาณเดือนหนึ่งครับ นะ buff อวยไก่เนี่ยโอ้โหเราเปิดไม่หยุดไม่หย่อนเลยนะเราเปิดไป60ใบแล้วนะเปิดไปด้วยความเร็วแสง
獣王はいかなる相手でも決して。
ความเร็วที่สูงสุดกว่าเดอะแฟต เฮ้ยเราเบรกก่อนเนี่ย60ใบ ผมก็ยังอยากได้ก่อน180ใบนะเขารอผมมาต้อง1วัน1วันเลยนะ ไปครับครั้งที่70นะขอแสงสีทองหน่อย ต้องได้แล้วแหละการันตี ไม่เราไม่ได้การันตีดิเปิดได้พอเลยนะจัดไปครับ
我々は数が増えすぎた。
70 ครั้งละ วันนี้คือแบบเซ็งมากเลยจะ stream ในคอมแต่คอมแม่งบึ้ม
私は怪人協会参謀役のギョロギョロと申します。
มันต้องอย่างงี้สิ มันต้องอย่างงี้สิคือเปิดได้มึงก็ชนะไปเลยนั่นแหละ ชนะไปเลย
ละครแม่งโกงจริงจริง
เกียโรเกียโรคือมันโกงจริงๆนะครับคือตัวเนี้ย กี่ใบเอ่ย80ใบครับ คือคอมันโกงมากเลยนะด้วงดูด้วงดูเรื่องด้วงเลือด2.6 ล้านแล้วดูคอมันครับ
怪人死体の新世界が形成されるのだ。
คอมันเพิ่มเลือด4เท่า โอ้พระเจ้าจอร์จเพิ่มเลือด4เท่าแถม ยังแชร์ damage 15% อีกครับ คือ โอ้ <laughs> โกงอ่ะโอ้โหเปิดมาเริ่มต้นพลัง 520,000 โคตรสุด คุณบอล ไม่ใช่เรื่องมันเศร้า ก๊อต โคตรก๊อตเลยเนี่ยมีซอมบี้แมนด้วยเวต้าทันทุกเบต้าได้หมดเลยได้หมดเตอร์สดชื่นเลยทีมเนี้ยตอนเนี้ย สุดจัดเลยเดี๋ยวมีกี่ใบเนี่ย
นี่อะไรบ้าง
222 224 ใบเดี๋ยวเราไป เดือนหน้าน่าจะได้สุ่มยุงกันอีกทีหนึ่งนะครับก็โอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายเป็นคลิปเปิดกาชาสั้นๆนะส่วนรีวิวก็เดี๋ยวรอเจ้าตัวก่อนแล้วกันยืนยันอีกทีหนึ่ง ยังไงก็คลิปนี้ก็นั่นแหละครับ1 Subscribe ของทุกคนก็ ถือว่าสนับสนุนผมแล้วนะ สั้นๆนี่เนี่ย7 นาทีไอ้7 นาทีมันสั้นไปว่ะ